สี่
ดิงดิงเตอดิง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 ดิง
เย้เย้ เย้
เย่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 
พ่อดูนี่
เย่ เย่
พ่อดูเนี่ย
เย่
ต่อห้องไปเลยกา
โอ้โห
อี
เพลงพี่บีเพลงพี่บีเพลงพี่บี
เลบียูโก
เอาเลยนะ
อี
ลูกไล่เลิฟเร็ว
ยื
เด้ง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 
สอนละ
สดแล้ว สวัสดีครับ
ดี สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
น้องยังไม่ได้จุ๊บให้เกลอันให้พ่อดูเลยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บน้องให้พ่อดูหน่อย แน่ จุ๊บน้องหน่อยจุ๊บน้องหน่อยจุ๊บน้องหน่อย
ไม่เล่นถ้าลูกน้องได้เล่นโอตาแมน
อืมจุ๊บน้องหน่อยจุ๊บน้องหน่อย เย้มาแล้ว เย้เจออันมาแล้วเอออย่าชนน้องนะลูกเดี๋ยวลูกเจ็บ
พ่อดูนี่ พ่อดูนี่หอกันนี่
อืม ตออา
ป่า
ชอไอ
ไทย ป่าไทย
ปออู
ปู
ปูเอก
ปู
ปออัน
ฟัน
อ่านว่า
ปูฟัน
เดอ
ย่าย่าบูบุกย่าบุก
อือหือ เนี่ยไหมอ่ะ ยออายายาเอก
ย่ายายาอีกย่าบูบุกย่าบุก
<laughs> ทำไมมีแต่ย่ามุกอ่ะ
ก็ จะอ่านรู้รู้
ยาต้อยได้ไหมยาต้อยได้ไหม
ย่าย่าต่อยก็ย่าต่อย
โอ้โหกินบอมไปไหมเนี่ย ป้าเพลินอ่ะป้าเพลินสะกดไง
ปอป้าฮอนเธอป้าเอิญ
ปออาปา ปาเอกปาปาโท
ป้า
พอเอิญ มีไหมพอเอิญเพลิน
วิสระเอิญไม่มี
อ๋อสระเอิญไม่มีจาดีได้ไหมจออา
จออาจา
จาเอก
จา
ดออี
ดิ
ดิดอ
จา
ดิดอดิจาอะไร
ไม่มีติไม่มีสระติ
สระอีไงดออีดิดิดอดิไงลูก
ดอดอดิไม่มีดอดิมีสระดิไม่ดี
อืม อืม อ่ะแล้วป้าเดือนอ่ะปออา
ป้าป้าป้าดอเดือนป้าเดือน
ปออาปาปาเอกปาปาโท
ป้า
ดอเอือเดือเดือนอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดือน
สระเอือไงลูกดอเอือเดือ
ป้าเดือนเดือนป้าเดือน
ออา
ป้าเดือน
ออา
พออุปปออันปันปูปัน
ออา
ชอไอใช้ปอปาใช้ปา
ออาอา นอเอเนเนนอ
เนน
อาอะไร
อาเกน
อาเนนอออา
อา
นออน
นน
อะไร
อานน
อืมปออู
ปู
ปูเอก
ปู
แล้วปูแหวงสะกดยังไงเนี่ย
วอเอ ปออูปูวอเอแหวนปูแหวน
<laughs> ตายฮะละปูสอนภาษาไทยลานสะกดวอเองแหวง
มีสระมีวอแหวนสระ วอแหวน
อ่ะแสวงสะกดไงพ่อเขียนอ่ะแสวงสระเอเขียนยังไง
วอ วอ วอวอแอะมอแหวน
เออวอเอกงอแหวง
ปออุบอปู
อืม
ปออันปันปูปัน
อืมแล้วลุงดิดอ่ะ
โลโลอูโลอีดิลุงดิ
<laughs> ลาอุลุ
โลอุรุโล
ลุงอลุง
ลุโลนึงดิลึก
อืม อืม
เจอดีกาก็คือ
และอาหนุ่มสะกดยังไงอ่ะอ่าสะกดอาหนุ่มก่อนเร็วออา
อ๋ออาโนอุมุอาโน
<laughs> อย่าอะไรเนาะอุ้มนุ่มเลยเออปูนิดอ่ะปูนิดอ่ะปออู
ปออุปูโนอีดิปูนิ
<laughs> นออีนินินอแต่แต่ดำแต่ดำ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 ดำดำ
พ่อ พ่อรู้จักนี้มาสไรเดอร์อะไร
ดูน้องกันเองเต้นแต่แต่
พ่อมาสไรเดอร์อะไร
มาสไรเดอร์อะไรครับลูกเล่น
แม่อ่านให้หน่อย
มาสไรเดอร์
เออ อะไร
คูริอะไรก็ไม่รู้
ส่วนผมพี่เกินไม่ไอ้มูก็ไหน
มาสไรเดอร์คูริ
หืม
มันไม่ไอ้มูก็ไหน
เจ้าเหรอ
นากะ
แต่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 กันเองสวัสดีครับก่อนเร็วจุ๊บก่อนจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย กันเองลูกจุ๊บหน่อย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  จุ๊บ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 ไม่อ่านเลยจุ๊บไม่อ่าน
มาอ่านเลย
จุ๊บไอ้ก่อนเลยจุ๊บจุ๊บไอ้ก่อนเลยจุ๊บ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 ปะ ยี่แหมข้างแหมข้างแหมข้าง แหมข้างหนึ่งแหมข้างหนึ่งแหมข้างหนึ่ง อืม หัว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  นี่จมูกจมูกจมูกหน้าผากหน้าผากหน้าผาก ยังหมดโดนเลยเอาไหมเอาหน้าผากหน้าผากดีๆหน้าผากดีๆ
ว้าวว้าวว้าวมาไรเดอร์คันปาก
ไปเด็กๆสวัสดีครับหน่อย
แม่มากมุกลิ้นให้เลยนะฮะ
บอลไร
ทางใด